ซื้อสลากออมทรัพย์ทกศชุดขุนแผนมรกต8ล้านบาทการันตีผลตอบแทนรวม114,400บาทเหมาะกับใครเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดก,กันกับสลากออมทรัพย์ทกส,ทส,ทส,ทสททชุดขุนแผนมรกตฝาก2,000ลุ้นรางวัลที่1แบบจัดหนักจะเต็ม40ล้านบาทนะครับทุกเดือนเลยเพราะนั้นสามารถฝากได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับฝากได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปคำนวณกันว่า8ล้านบาทจะได้รับกี่หน่วยนะครับและจะถูกรางวัลเท่าไหร่ฝากสลากออมทรัพย์ทกสชุดขุนแผนมรกฏผู้มีสิทธิ์ฝากบุคคลธรรมดาอายุ7ปีบริบูรณ์ขึ้นไปที่มีถิน่ที่อยู่ในประเทศไทยกลุ่มนิติบุคคลส่วนราชการมีถิน่ที่อยู่ในประเทศไทยการารับฝากรับฝากหน่วยละ2,000บาทฝากผ่านแอปพลิเคชัน baac mobile และเคาน์เตอร์ธนาคารตั้งแต่วันที่17ตุลาคม2568เป็นต้นไปอายุการรับฝาก2ปีครบกำหนดแบบวันชนวันนับจากวันที่ฝากดอกเบีย้ยและเงื่อนไขในการจ่ายดอกเบีย้ยผู้ที่ฝากถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝาก2ปีจะได้รับดอกเบีย้ยหน่วยละ19บาทคิดเป็นอันตราดอกเบีย้ยร้อยละ0.475เเต่อปี ทกสจะโอนเงินต้นและดอกเบีย้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนของลูกค้าให้อัตโนมัติผู้ที่ฝากไม่ครบ3เดือนธนาคารจะมีการคิดค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลักออมทรัพย์40บาทต่อหน่วยถอนคืนได้1,960บาทต่อหน่วยผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่รับอัตราดอกเบีย้ยเพราะนั้นไม่ควรที่จะถอนก่อนกำหนดนะครับ จำนวนเงินรางวัลนะครับต่อครั้งประกอบไปด้วยเงินรางวัลตองงวดมีจํานวนสูงสุดถึง1นึ่งแรางวัลเป็นมูลค่ารวม72็ดสล้านสองแบาทโดยประกอบไปด้วยรางวัลที่1แบบเสี่ยงหมวด1รางวัล40ล้านบาทรางวัลที่1งต่างหมวด4รางวัลรางวัลละ1นึ่งล้านบาทรางวัลที่2หมุน3ครั้ง15รางวัลรางวัลละ5 0,000บาท รางวัลที่3หมุน10ครั้ง50รางวัลรางวัลละ3 0 0 0 0บาทรางวัลที่4หมุน20ครั้ง100รางวัลรางวัลละ10,000บาทรางวัลที่5หมุน100ครั้งจํานวน500รรางวัลรางวัลละหล้านอ่ะ5000บาทเท่าทีรางวัลเลขท้าย4ตัวหมุน1ครั้งจํานวน5000รางวัลรางวัลละ500บาทรางวัลเลขท้าย3ตัวหมุน2ครั้งจํานวน1 0 0 0 0แสรางวัลรางวัลละ200บาทนั่นเองนะครับ ซื้อสลักออมทรัพย์ชุดขุนแผนมรกร8ล้านบาทจะรับ4,000หน่วย4,000หน่วยนั้นจะการันตีถูกเลขท้าย3ตัวหมุน2ครั้งนะครับ3ตัวหมุน2ครั้งจะได้8หน่วยเอ่อ8หมายเลขนะครับจะถูก8หมายเลขแบบ100% 200คูณ8ก็1,600บาท1,600บาทคูณ24ก็38,400บาทครบกำหนดจะได้ดอกเบี้ยนหน่วยละ19บาท19คูน4,000หน่วยเท่ากับ76,000บาท 2,019บาทต่อหน่วยเนี่ยเมื่อขายนะจะได้2,019บาทต่อหน่วยคูณ4,000หน่วยเท่ากับ8 7ล้าน0 0บาทรางวัน38,400บาทเป็น8 1 1ล้าน1 14,400บาทรับไปเลยนะครับขอขอบุญข้อมูลจากตัวธนาคารทกศออมาให้ที่ด้วยนะครับใครอยากที่จะลุ้นกันว่าถ้าจาก2ล้านเป็น4ล้านเป็น5เป็น6ล้านเป็น 8ล้านเนี่ยจะถูกรางวัลเท่าไหร่เดี๋ยวเราติดตามรับชมกันจะมากันในทุกอาทิตย์แน่นอนนะครับฝาก like, กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยก่อนจากกันอสังหารีวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้1เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกรันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลยบัญชีมา้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ปีหรือปรับนะครับสองแสนถึงห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุณ บัญชีม้าสิม,ม้าบัญชีอบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ E-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแกงมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code <P ers> เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code <P ers> นะครับเ <P ers> <P ers> พื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นร,ระมาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับมาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะครับ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด,ด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ตต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. ม,มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเืๆ่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ4นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็ 3. ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายไดยแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากคุณกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆน,นะครับผ่านช n นลอสังหารีวิวนะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณน,นะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับ คำนวณอัตราดอกเบี้ยงเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มีเพลย์ลิสต์มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ในเพลย์ลิสต์นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ